ลวดลายหลากหลายชีวิต ซ่อนกายในเงาเงาแห่งพงพี ผูกพันและสามัคคี รวมกันสร้างความดีงาม
นครป่าหลากลายหลายชีวิต ตอนที่ 4 รู้รักสามัคคี
ตรงนี้ตรงนี้โอ้ โอ้ฮะ ดูสิฟ้าใสเป็นแม่มดขี่ไม้กวาดล่ะ นี่แน่นี่แน่
โอ้ยฟ้าใสเลิกเล่นได้แล้วมาช่วยกันทำงานให้เสร็จเลยเร็วๆ
ไม่เอาว่ะฟ้าใสไม่ชอบกวาดใบไม้พี่ตะวันชอบก็ทำไปแล้วกัน
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
นี่แน่
โอ้ย หน่อยแน่ นี่แน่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 
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมพี่ตะวันได้ นี่แน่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 ไม่พี่ตะวันแกล้งฟ้าใสก่อนทำไมล่ะนี่แน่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 
เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะฟ้าใส เฮ้ ย
เฮ้ย
ทั้งสองคนอยู่เดี๋ยวนี้นะไหนบอกว่าอยากรีบไปหอศิลป์ถ้ามัวแต่ทะเลาะกันไม่ช่วยเหลือกันกวาดใบไม้ให้เสร็จแม่ไม่ให้ออกไปไหนแล้วนะ
ค่ะ ชะ
เพราะฟ้าใสนั่นแหละพวกเราเลยโดนแม่ดุ
เพราะพี่ตะวันต่างหากถ้าพี่ตะวันไม่แกล้งฟ้าใสก่อนฟ้าใสก็ไม่ปาใบไม้กลับหรอก
ก็ถ้าฟ้าใสช่วยทำงานตั้งแต่แรกมันจะเป็นแบบนี้ไหมล่ะ
ฮะ ผีเสื้อวิบวับนี่นา
หรือว่า อ่าฮ่า นี่แน่
ด้วยมนต์แห่งกระต่าย <laughs> แปลงร่าง กระต่ายน้อยมาแล้วทะดา วันนี้ลมแรงจัง ฮะ
เสียงอะไรนะ
ดังมาจากตรงนู้น ฮะ ไข่นกนี่นะ
ไม่ใช่ไข่นก ลูกนกต่างหาก
เฮ้ย น่ารักจัง
อบอบกบยักษ์มาแล้วอบอบ
ฮะเฮ้
ฮะ เฮ้ย
ย
อบอบ อบอบหิวแล้วอบอบ หน้ามัมย่า
เฮ้ย
พลาดไปหน่อย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว กบตัวนี้ตั้งใจจะกินลูกนกฮูกแน่เลยพี่ตะวัน
เฮ้ยนั่นสิทำยังไงดี
ชวาบอบอบจะหนีไปไหน
เฮ้
เฮ้
ย
ย
อบอบเสร็จแน่อบอบ
ฮะ คุณผีเสื้อวิบวับคะช่วยด้วย ลูกนกกำลังจะถูกกินค่ะ
ฮะหมายความว่าอย่างไง
ทางนู้น
นู่นครับนู่นครับ ทุกคนรวมตัว โอ้โห
โอ้ สวยจัง
พวกเราทุกคนมาช่วยนกฮูกน้อยกันเถอะ
รุ่นพี่วิบวับทำไมเราต้องไปช่วยด้วยล่ะเจ้าคะ
เจ้าจำไม่ได้หรอมรกตจันทร์ หน้าที่ของผีเสื้ออย่างพวกเราคือการช่วยเหล่าดอกไม้ผสมเกสรแลกกับน้ำหวานแต่มีอยู่วันหนึ่งที่ฝนตกหนักพวกเราเหล่าผีเสื้อยังผสมเกสรไม่เสร็จแถมปีกของพวกเรายังเล็กมากถ้าเกิดโดนน้ำจะทำให้บินไม่ได้ในตอนนั้นก็ได้เหล่านกฮูกมาช่วยพวกเขาร่วมกันกางปีกเป็นร่มยักษ์บังฝนให้พวกเราเหล่าผีเสื้อเลยสามารถผสมเกสรได้จนสำเร็จลุล่วง
จริงด้วยข้าจำได้แล้วเจ้าค่ะ
เรื่องเป็นแบบนี้นี่เองช่างเป็นมิตรภาพที่แสนดีจริงๆพวกเรารีบไปช่วยเจ้านกฮูกน้อยกันเถอะต้องเป็นฝีมือของเจ้าลิงจ๋อจอมขโมยไข่แน่ๆเจ้าฮูกน้อยถึงได้ตกลงมาอยู่แถวนี้ พวกเราจะทับเป็นรูปปลาฉลาม ฮ่า
ไปเลย
ไปเลย
ว้าวคุณผีเสื้อรวมตัวกันเป็นรูปปลาฉลามไปจัดการเจ้ากบยักษ์แบบนี้เจ้ากบยักษ์ต้องกลัวแน่ๆ
อบอบไม่เห็นจะน่ากลัวเลยเฮ้ยน่าเบื่อ
ไม่ได้ผล
ฉลามไม่ได้ผล
ทำยังไงดีพวกเราต้องช่วยนกฮูกน้อยให้ได้นะเหมือนที่เหล่านกฮูกเคยช่วยเหลือพวกเรา
ถ้าฉลามไม่ได้ผลลองเปลี่ยนเป็นพ่อนกฮูกไหมครับ จริงด้วยถ้าเป็นนกฮูกตัวใหญ่กบยักษ์อาจจะกลัวก็ได้
แต่ถ้าใช้การแปลอักษรอีกเจ้ากบนั่นอาจจะไม่กลัวก็ได้นะงั้นก็ใช้พี่ตะวันแทนสิคะ
เอ๋ พร้อมนะตะวัน พร้อมครับ
เอาละนะ 1 2 3
ฮะ ฮะ ฮู้ ฮู้ อืม
เย้ยเฮ้ยตัวอะไรบินมาอบอบ
ฮู้ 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 ฮู้ฮู้
โอ้ยไม่เอาแล้วไปดีกว่าอบอบ
ฮู้
ทำได้แล้ว
ดีใจจังเลยที่เจ้าฮูกน้อยปลอดภัย
พระทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันยังไงล่ะ ถ้าขาดใครไปภารกิจก็คงไม่สำเร็จ
ใช่ใช่ถ้ามีแค่ฟ้าใสกับพี่ตะวันล่ะก็ช่วยเจ้าฮูกน้อยไม่ได้แน่ๆ
ก็ไม่แน่หรอกนะ มันอาจจะสำเร็จก็ได้ ถ้าฟ้าใสกับตะวันไม่ทะเลาะกันแล้วร่วมมือกัน
เหมือนที่เมื่อกี้ทั้งคู่ช่วยกันแสดงความคิดเห็นไง
นั่นสิครับ
อืม
เอาล่ะ ได้เวลากลับแล้ว ก่อนที่ประตูมิติจะปิด
แล้วเจ้าฮูกน้อยตัวนี้ล่ะคะ
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
<laughs> เจ้าฮูกน้อยนึกว่าพี่ตะวันเป็นพ่อละ
เดี๋ยวพวกข้าจะพาเจ้าตัวเล็กกลับไปเอง ไม่ต้องห่วงนะ
มามามาเจ้าตัวเล็ก แล้วเจอกันใหม่นะ แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายนะเจ้าฮูกน้อย
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
เฮ้ยกลับมาแล้วก็ยังต้องทำสวนต่ออีกเหรอเนี่ย ฮะ ฮึบ
เฮ้ยทำอะไรนะ
รดน้ำต้นไม้ไง
เฮ้ย
ฮะ ไม่ต้องมามองอย่างนั้นเลยการทำงานถ้าขาดใครไปสักคนก็คงทำไม่สำเร็จใช่ไหมล่ะ
อ่ะ ว้าว
หัวไชเท้าต้นนี้รีบโตไวๆนะ
ฟ้าใส มาให้จับซะดีๆนครป่าหลากหลายหลายความรู้
<laughs>
ฮูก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 วันนี้พี่ฮูกมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเหล่าผีเสื้อแสนสวยมาฝากเห็นผีเสื้อสวยๆบอบบางแบบเนี้ยจริงๆแล้วมีวิธีป้องกันอันตรายเอาตัวรอดจากศัตรูเก่งมากๆเลยนะ มีวิธีอะไรบ้างมาดูกันเลย วิธีการป้องกันอันตรายจากศัตรูของผีเสื้อ 1. วิธีการบินผีเสื้อบางพวกจะบินเร็วมากจนศัตรูไล่จับไม่ทันและบางพวกก็บินช้าและบินแปลกเพื่อทำให้ศัตรูงงจนไม่คิดว่าเป็นผีเสื้อ 2. การป้องกันตัวด้วยสีและลวดลายบนปีก เวลาที่ผีเสื้อพักเกาะตามกิ่งไม้ จะใช้สีและลายบนปีกให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ที่มันอาศัยอยู่มากที่สุด ศัตรูจะได้ไม่เห็น 3. นิสัยของผีเสื้อ นิสัยแปลกๆ ก็ช่วยให้รอดพ้นจากศัตรูได้นะ เช่น นิสัยชอบออกหากินเวลาเช้ามืด ชอบเกาะอยู่ตามพุ่มไม้หนาทึบ เพื่อหลบนกที่ออกหากินกลางวันเป็นต้น โอ้โห ร้ายไม่เบาเลยนะเนี่ยเหล่าผีเสื้อ ในตอนต่อไป พี่ฮูกจะมีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากอีก อย่าลืมติดตามกันนะ ฮูฮูฮู ในตอนต่อไปมะไฟจอมแสบขโมยพาสปอร์ตของฟ้าใส แล้วข้ามมิติเข้าไปในนครป่าหลากลายหลายชีวิต ยุ่งละสิทีนี้ แถมยังเจอเสือฟุ้งเฟ้อหลอกไปเป็นพวกอีก เรื่องราวจะวุ่นวายขนาดไหน ต้องติดตามกันนะคะ
องค์ Sirisinlapin นำศิลป์สู่ทุกชีวิต สร้างประโยชน์สุขเพื่อปวงประชา